ไฟ
Enquanto a X S Hero cai num top doze.
แล้ว ไล่บูซินเล่นไม่ ได้ครับแล้วเสีย
Boot pra colocar mais um jogador do Flamengo no chão.
skill เลยหรือเปล่าครับ ตอนช็อตนี้ ยังไม่ได้จ่าย ด้วยครับบูซินใจเย็นจัด
E galera, as brigas vão acontecendo simultane-, simultaneamente, né?
มีเคสซี่โยงจากข้างหลังด้วย
Então é difícil acompanhar todas elas.
ครับคือบ๊อบเซเว่นนั่นเอง แล้วทั ศยาขึ้นไปจังหวะแรก
Olha o Boot,
ครับราวันเซเว่นจากฝั่ง
vem por aqui, chegou, pertinho dos jogadores Alos.
แอล เอสมาระเบิดเข้า มาแฟดฟิตสโลก่อนแล้วโดน ใบด้วยครับบูซินใช้
Ele arrisca de novo, tem Mitim derrubando.
โคโน่ไม่ได้ตอนนี้ฟุกโซเริ่มจะเสีย
Olha o que o Mitim tá fazendo com a Fury, tá?
เปรียบครับแล้วบุกเข้ามาจับลิก
Olha o que ele tá fazendo ali no nosso kill feed.
บีได้ก่อนเลยแล้วลิกบีหนึ่ง ต่อสาม แล้วม้วนมา
Gil vem pro confronto, tem Bafo no chão também.
แลก trade กันไปเป็นบ๊อบเซเว่นน็อก ดาวน์แล้วสู้กันมาแล้วตอนนี้ฟุกโซล้มหนึ่ง
Raoni acerta o primeiro. M T sete pra fazer a boa.
แล้วบูซินพันยา ก่อนพัน
Vambora, garoto.
พันไหวไหมเอ็ม
M T sete, hora de brilhar.
ที เซเว่น โดดยิงครับ โดดมาไม่ยังไม่โดนครับบูซิน
Vamos ver o que arruma. Vamos ver se completa muito bem.
โอ้ยิง พลาดครับแต่ว่าเจเนอเรลด้านหลังโดนจิวสวนกลับ
São três jogadores Alos em pé, dois agora.
ไปแล้วฝั่งนี้ทาง แอล เอสเองเหมือนจะเริ่มสู้ไม่ได้ครับน็อกดาวน์ไปสอง
M T sete tá no chão. Raoni vem pra cima.
แล้วชุบได้ก่อนไหมครับสำหรับ
General no solo também.
ราวันเซเว่นแบกเพื่อน
Raoni chega por aqui, vai tentar salvar, não.
ก่อนราวันแก๊งรถไฟเก่าแล้วก็กลับ
Deu tempo. Vamos lá.
มา
Tem que tomar cuidado.
ราวันออกซ้ายไปตอนนี้
Se vacilar, vai tudo embora.
ชุบเพื่อนก่อนมีคนวน มาพี่จิวพี่จิวเหลือค
Só sobrou Gil. O último jogador do Fluxo abandonado por aqui.
นเดียวครับหนึ่งต่อสองแล้วน่าจะเป็นหนึ่งสามด้วยครับฟุกโซเนินเทพนี้
Alos vence.
โอ้หายไปนานฟุกโซเกิดอะไร
Alos consegue garantir as eliminações, só que Gil não vende isso aqui barato.
ขึ้น ดึงเพื่อนก่อน ไหมครับแล้วไม่มีเวลาดึงด้วยพยายามจะเล่น อยู่แล้วเหมือนจะมีมือที่สามตามแจมด้านนอกอยู่
Black acertou o Rigby. Então esperança ainda do Fluxo.
แล้วพี่จิวม้วนหน้ามาจิวเอาให้หนึ่งสาม
Gil!